ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน นิทานธรรมะและคติสอน ธรรมะก่อนนอนเป็นวิธีที่ดีในการสงบจิตใจและเตรียมตัวสำหรับการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ นิทานธรรมะมักมีคติสอนใจและสามารถช่วยให้เรามีความสงบและปัญญา งั้นมาฟัง นิทานธรรมะเรื่อง ต้นไม้ในป่าในป่าลึกมีต้นไม้ใหญ่สองต้นต้นแรกเป็นต้นไม้สูงใหญ่ใบหนาแน่นและมีดอกสวยงามอีกต้นหนึ่งเป็นต้นไม้เล็กมีใบไม่มากและไม่มีดอกวันหนึ่งมีลมพายุพัดมาอย่างรุนแรง ต้นไม้ใหญ่พยายามต้านลมแต่กิ่งก้านของมันหักและร่วงลงมา ส่วนต้นไม้เล็กที่ดูไม่แข็งแรง กลับรอดพ้นจากพายุเพราะมันยืดหยุ่นและโอนอ่อนตามลม คติสอนใจ บางครั้งการมีความยืดหยุ่นและยอมรับความเปลี่ยนแปลงทำให้เราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคได้ดี กว่าการยืนหยัดอย่างแข็งกร้าวต่อด้วยอีกเรื่องหนึ่ง นิทานธรรมะเรื่อง หอยทากกับกระต่ายครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกระต่ายและหอยทากอาศัยอยู่ด้วยกัน กระต่ายนั้นว่องไวและมักจะดูถูกหอยทากที่เคลื่อนไหวช้า วันหนึ่งกระต่ายได้ท้าหอยทากวิ่งแข่ง หอยทากรับคำท้าและทั้งคู่เริ่มต้นการแข่ง กระต่ายวิ่งไปไกลและรู้สึกมั่นใจว่าตนเองจะชนะ จึงหยุดพักผ่อนกลางทางหอยทากค่อยๆเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆแต่ไม่หยุดเดินเมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมันพบว่าหอยทากได้ไปถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายรู้สึกอับอายและได้เรียนรู้ว่าการทำอะไรช้า แต่มั่นคงนั้นมีคุณค่าคติสอนใจ การทำงานอย่างสม่ำเสมอและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคสำคัญกว่าความเร็วและความมั่นใจเกินไป จัดอีกได้เลยครับนี่คือนิทานธรรมะอีกเรื่องหนึ่ง นิทานธรรมะ พระอาทิตย์กับสายลมครั้งหนึ่งพระอาทิตย์และสายลมได้ถกเถียงกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน สายลมกล่าวว่าข้าแข็งแกร่งที่สุดเพราะข้าสามารถพัดทุกสิ่งทุกอย่างให้กระเด็นไปได้ พระอาทิตย์ยิ้มและตอบว่าข้าคิดว่าข้าสามารถทำให้ทุกอย่างอบอุ่นและสดใสได้ ทั้งสองตกลงที่จะทดลองเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่ง พวกเขาเห็นชายคนหนึ่งเดินอยู่ในทุ่งหญ้า สายลมบอกว่าข้าจะทำให้เขาถอดเสื้อคลุมของเขา สายลมพัดแรงขึ้นและแรงขึ้นแต่ชายคนนั้นกลับยิ่งจับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้นเพื่อป้องกันลมถึงเวลาของพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ส่องแสงอบอุ่นลงมาทำให้ชายคนนั้นรู้สึกสบายและร้อนขึ้นจนต้องถอดเสื้อคลุมออกในที่สุด คติสอนใจ ความอ่อนโยนและความอบอุ่นสามารถเอาชนะความแข็งกร้าวและรุนแรงได้ ใกล้จะหลับหรือยังถ้ายังมาฟังอีกนี่คือนิทานธรรมะอีกเรื่องหนึ่ง นิทานธรรมะ พระโพธิสัตว์กับช้างตกมันกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระโพธิสัตว์ผู้มีเมตตาและปัญญาอาศัยอยู่ในป่า วันหนึ่งขณะที่พระโพธิสัตว์เดินทางไปบิณฑบาต ท่านได้พบกับช้างตกมันที่กำลังโกรธเกรี้ยวและทำลายทุกสิ่งในเส้นทางชาวบ้านต่างพากันหนีไป เพราะกลัวช้างตกมันพระโพธิสัตว์ไม่หนีแต่กลับนั่งสมาธิอยู่ในที่เดียว ช้างตกมันเห็นพระโพธิสัตว์ก็กระโจนเข้าหาทันทีทว่าเมื่อเข้ามาใกล้มันกลับรู้สึกถึงความสงบและเมตตาจากพระโพธิสัตว์ช้างตกมันหยุดการโจมตีและค่อยๆสงบลงมันนั่งลงข้างๆพระโพธิสัตว์และไม่ก่อความวุ่นวายอีกต่อไป คติสอนใจ ความสงบและเมตตาสามารถทำให้ใจที่โกรธเกรี้ยวสงบลงได้ เรื่องสุดท้ายนิทานธรรมะ เมืองใต้ดินแห่งปัญญาในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวายและสงคราม มีตำนานเล่าว่ามีเมืองใต้ดินแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบและปัญญา เมืองนี้สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์ผู้ทรงปัญญาที่ชื่อว่า หลวงยักษ์ผู้ซึ่งเชื่อว่าความสงบและปัญญาคือกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริงเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองนี้ ผู้คนต้องผ่านการทดสอบจิตใจอย่างเข้มงวด หลวงยักษ์ได้สร้างถ้ำลึกที่เต็มไปด้วยกับดักและปริศนา ผู้ที่สามารถผ่านการทดสอบเหล่านี้ได้จะได้รับการต้อนรับเข้าสู่เมืองแห่งปัญญามีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า ตาบุญได้ยินเรื่องราวนี้และต้องการค้นหาความสงบที่แท้จริง เขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังถ้ำลึกที่ว่ากันว่าซ่อนทางเข้าสู่เมืองใต้ดิน เมื่อมาถึงถ้ำเขาได้พบกับปริศนามากมายและอันตรายที่รออยู่ทุกมุม แต่ด้วยความอดทนและปัญญาเขาสามารถผ่านทุกด่านได้เมื่อเข้าสู่เมืองใต้ดิน ตาบุญได้พบกับหลวงยักษ์ผู้ซึ่งได้สอนเขาถึงความสำคัญของความสงบภายในและการใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา หลังจากนั้นตาบุญกลับมาที่หมู่บ้านของเขาและใช้ความรู้ที่ได้รับเพื่อช่วยเหลือชุมชนของเขาให้มีความสงบและปัญญามากขึ้น คติสอนใจ ความสงบและปัญญาคือกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริง แม้จะต้องผ่านอุปสรรคและความท้าทาย แต่ถ้าเรามีความอดทนและใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา เราจะพบความสุขที่แท้จริงในที่สุด นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเจ้าค่ะแล้วมารอชมเรื่องถัดไปกันอีกนะ อยากฟังเรื่องเทนเทนเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้เลยเจ้าค่ะ